สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะมาทดลองฮีโร่ตัวนี้ buff ใน patch นี้นะเพื่อนๆ ฮีโร่นี้ก็คือ Arduin รู้สึกว่าจะ buff นะ เห็นเขาว่ากัน แต่คราวนี้เราไม่ค่อยได้เล่นนะ เราไม่รู้ว่ามัน buff มาก buff น้อยแค่ไหน ไงเพื่อนๆที่เคยลองเล่นหรือว่าเคยเล่น Arduin เนี่ย บอกด้วยนะคะว่าอ่า มันไอเนี้ยมัน buff เยอะไหม buff มาก buff น้อยแค่ไหนนะคะ มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนะคะ ไปเดี๋ยวเราไป ลองในโหมด จับคู่ ห้าคูณห้า ธรรมดานะคะ ยังไม่ลงแรงค์เพราะว่าเรายังไม่รู้ skill เท่าไหร่ เรายังไม่ชำนาญนะ เราไปทดลองฮีโร่มาเมื่อกี้ก็เฮ้ยมันก็เล่นไม่ยากนะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยเนาะ แชร์ไป ลองก่อนนะว่าจะเป็นยังไง ทดสอบทดสอบบัฟแล้วก็ เล่นยากไหมอะไรเงี้ยเนาะ ก็ไปทดลองฮีโร่มาก็สนุกดีนะ อ้าวหาย แป๊บนึงไหนแล้วล่ะ อยู่ไหนอะ Arduin อยู่ไหนนะ อ้าวหายจริงๆด้วย นี่เจอแล้ว โอเคนี่เจอแล้วครับ เอา เดี๋ยว ไม่ดิ ป่าไม่ได้ เดี๋ยวเล่นป่าไม่ได้ไม่เป็นไร ไม่มี carry เหรอ อ้าวไปเองก็ได้ไม่มี carry ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยกัน <laughs> ช่วยช่วยกัน เออเอา จัดไป เดี๋ยวไปช่วยป่าต้นเกมคราวนี้เขาบอกว่าป่าไม่ได้ ก็เป็นหน้าที่ของโรมอย่างเราก็ต้องไปช่วยเพื่อนนะ ไม่รู้จะช่วยได้แค่ไหนนะ <laughs> ทดสอบทดสอบทดสอบ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่า อาดู Arduin ในแพทเนี้ย มันน่าเล่นแค่ไหน ถ้า ลองแล้วทดสอบแล้วก็ถ้ามันบัฟแล้วมันเล่นง่ายเล่นไม่ยากเนี่ย เราก็จะเอาไป ลงแรงนะ ใครที่เคยเล่นแล้วเนี่ย มันบัฟมากบัฟน้อยอ่ะ บอกมาคอมเมนต์บอกใต้คลิปกันได้เลยนะ มาพูดคุยได้เลยนะว่า เอ้ยมันบัฟเยอะอยู่นะ หรือว่า เออมันบัฟนิดหน่อยอะไรเงี้ย
You are on the red team.
อ่ามาแล้วมาแล้วเข้าเกมมาแล้วมาแล้ว เจ็ดไปเจ็ดไป
กลับไปกันบ้าน
อะไรอะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยไปช่วยเขาฟาร์มแป๊บนะ เอ้า ป่าไม่เป็นไม่เป็นไรมาดิ เอามาดิ เดี๋ยวช่วยช่วยเราช่วยฟาร์มแป๊บนึง ฟาร์มไม่เป็นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราช่วยฟาร์มเพื่อนเพื่อนจัดไป
I've got an axe to grind.
จัดไปจัดไปจัดไปเพื่อนจัดไปเลย จัดไปจัดไปเพื่อน ไปไปสวย เฮ้ยลิงลิงทำอะไร
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มาอันนี้ก่อนเพื่อนมาเพื่อนมาเอานี้เพื่อนมาเอานี้อินอันตัวน้อยอย่าเพิ่งเอา เออไปไป สวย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  เอาดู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 เออเอาไหนเอาไหนแล้วเอาได้เอาเอานั้นก่อนเออสวย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อืม พอดีเลย อีไม่โดนวะ นิดเดียวโอ้โหโอ้โหโอ้โหอ้ายไม่เว้ยเดี๋ยว ใจเย็นๆสตันได้เอาใหญ่เลยนะแวนเดี๋ยวเจอกันเพื่อน มีของก่อนนะเพื่อน เพื่อนเพื่อน
ศัตรูเลนกลางหายไปแล้ว
Oblivion awaits.
ไป กำลังไปกำลังไปครับ เพื่อนรอแป๊บรอแป๊บ ลิงลิงโอ้โหแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
บ้าบอสตันจัดไป เออสวยปะล่ะ สวยปะล่ะ ยังไงล่ะ เล่นใครมาเล่นเล่นกับ Arduin เนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ว้าว เออโอ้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 คาเฟ่ใหญ่คาเฟ่ เอาโอ้สวบสวบตายตายตาย ไม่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  ฟาว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ฟาวอุ้ยถอยถอยถอย
ถอย
ถอย ถอย ไอ้บ้า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้โห สวยสวยครับก็สวยสิครับก็สวยสิครับก็สวยสิครับสวยสิครับ จัดไป เออเออเอาจัดไป เออแตกก็แตกดิ มางี้ก็แตกดิน้อง สวยไม่นะ ลิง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  ฟาว ฟาวฟาว ฟาวฟาวฟาวเออ เข้าไปสิครับ เอาดิเอามาดิมาดิมาดิสองดอกเว้ยเออเอาดิเอาดิเออแตกแตกแตก แป๊บ ถอยกันเว้ย ฟาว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 ดิก็ฟาวดิ แป๊บก็ฟาวดิมา อืมก็แตกปะล่ะ เออสวยปะล่ะ ปะล่ะปะล่ะ ลิงลิงไปไหนโลตัว
Oblivion awaits.
ครอบครอบมาครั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 บป้อมแตกครับป้อมแตกครับ โหนิดเดียวครับ มาดิมาดิมาดิ ไอไหนล่ะไอไหนล่ะไอไหนล่ะไปไหนล่ะ เจอกันหนูวะ ไปแตก แตกเจอคอมโบแตก สวยจัด โอ้เวนเวนจัดไปเลยสัวสัวรัวรัว โอ้อะไรอ่ะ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  อะไรอ่ะ <laughs> อะไรวะ เออสวย ก็หรูมาสิครับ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  จัดไปเพื่อน โอ้โห เอาไปเลยเอาไป ก็จัดไปสิวู ทีเดียวตายโอ้เรียบร้อย โอ้จัดไปเลยเพื่อน จัดเลยก็ตายห้าก็ตายให้รวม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  ฟาบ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 เข้าเลย บอกฟบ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 ไอเวนเวน เวนเวน <laughs> เออ จบไปแล้วนะ เดี๋ยวดูนะเป็นยังไงมั่งตาแรกตาแรกของการจับคู่ห้าคูณห้านะ โอ้โห ไม่ธรรมดาเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยอย่างนี้น่าเอาลงแรงมากเลย โอ้ โห
Don't lose your head.
ก็ได้นะโอ้ เออหนุกหนุกหนุก เยี่ยมเลยเพื่อนๆเราสนุกมาก โอเค ก็ทดสอบไปแล้วนะเพื่อนๆว่า ใช้ Arduin roam ใน patch นี้ซึ่งถูก buff มา เป็นยังไงกันบ้างก็น่าเล่น น่าเล่นมากๆเลยนะ ก็คือ damage แรงพอสมควรเลย แล้วก็ทำ อ่า skill ในการเล่นก็ง่ายไม่ยากนะเพื่อนๆ เหมาะแก่การเอามา roam เป็นอย่างยิ่ง คิดว่า ในคลิปหน้าน่าจะได้เอามา roam นะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าเกิดเอามา roam ในลงโหมดลงแรงแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะ อันนี้โหมดจับคู่ห้าคูณห้าค่ะ ก็มาทดสอบให้ลองดูแล้วนะ โอเค คลิปนี้ก็จบ เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ บ๊ายบาย